แฮ่งผู้บักใหญ่หนึ่งบัด
เป็นหยังมันอยู่
ใหญ่ผู้ชายนักศึกษาบ่
ผู้เดี
คือคนทำงาน
ยว
เอ้าคือบ่มีรถมีลาซั้น เนาะ
มอเตอร์ไซค์เหมือนเข็นมานี่ว่าหั้น
บ่
ไคอยู่บ่มีหม้องบานหยังเนาะ
อืมเออบ่เลือด บ่เห็นเลือด
ข้อยคือสิไปได้บัดนี้เราคือสิไปได้
มีแฟนแล้วก็มีแฟนแล้ว สถานะนี้บ่ได้
เขา
เราต้องเปิดไฟเลี้ยวไว้บ่
เคยปิดบังบ่ได้เขิน
บ่จัก
อันนี้รถข้างหลังเขาเจ้ามันผ่าน
บ่ได้อายอีหยัง
เออ เขา
ผู้ใด
เจ้าก็สิเอาน่าสิเอากรวยตัวนั้นออก
มาถามก็บอก
รถคันนี้เคลื่อนก็จั่ง
อืม
เลี้ยวซ้ายได้
แต่อ้ายสิฮู้หรือเปล่าสิฮู้หรือเปล่า
จั่งว่านั่นแหละ
ทุกวันนี้เราจักเป็นจั่งใดดอก
ผู้อุบัติอัน นักข่าวบ่นี่
เป็นเจ้าของแค่หัวใจปิดล็อก
ข่าวเด่นอิหยัง
บ่ค่อยได้อยู่ข้างกาย
ข่าวเด่นข่าวด่วนข่าว โอ้ย
รถพ่อใหญ่นี่จอดตันไว้
เออ
ให้เลาไปก่อน
ลมหนาวปลายเดือนตุลามาสะกิดที่หัวใจ ละอายรู้สึกบ่หนาวลมหนาว